เปิดตัวหรือเปล่า โยเกิร์ตเฉลยแล้วใครส่งกุหลาบช่อยักษ์ย้าย เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อยเมื่อนางแบบสาวสวย โยเกิร์ตณัฐฐชา ได้โพสต์ภาพดอกกุหลาบแดงช่อยักษ์ย้ายลงในอินสตาแกรมส่วนตัวในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แถมยังมีการ์ดปริศนาแนบมาด้วย โดยเขียนว่า Happy Valentine's Day from B ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันสงสัยว่าหนุ่มปริศนาอักษรย่อ B คือใครกันแน่ หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ ล่าสุดสาวโยเกิร์ตก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าเจ้าของดอกกุหลาบช่อยักษ์ย้ายก็คือ เพื่อนร่วมงานที่ทำแบรนด์สินค้าของเธอเอง พร้อมแคปชั่นว่า Thank you เพื่อนร่วมงานกลัวเหงาวันวาเลนไทน์เลยส่งดอกไม้มาให้ and Happy Valentines to you all ค่ะ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เอาเป็นว่าวาเลนไทน์ปีนี้สาวโยเกิร์ตก็ยังคงสวยโสดต่อไป ส่วนหนุ่มๆคนไหนที่แอบหมายปองก็คงต้องลุ้นกันต่อไป